หัวเอา
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่องสาวไก่สาวลาวเนาะพี่น้องหลังจากที่ห่างหายไปโดนจากช่อง
นม นมมา
YouTube เนาะก็เป็นเวลาโดนจนจะเข้าเป็นปีพุ่นเลยพี่น้องจึงได้กลับมาเฮ็ดคลิปใหม่อีกเนาะมื้อนี้เพราะว่าเฮาอันได้ลงคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าถ่ายนำกันกับ <laughs> นายครูเนาะแต่ว่าเป็นคลิปที่ว่าเฮาตัดไปเลยแบบยังบ่ได้สบายดียังหรือสวัสดีพี่น้องแบบมาบอกแบบว่าเฮ็ดคลิปแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาบอกมากล่าวว่าเฮาได้เปิดคลิปมาเฮ็ดอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มานำกันเลยกับนายครูแล้วก็สาวเข่งล่าเนาะตอนนี้เพิ่นยังแปลงกล้องอยู่
เปิดแบบทางการ
<laughs> เฮาก็สิมาสัมภาษณ์นายครูเพิ่นต่อนั่นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นเฮาถ่ายไปแล้วน่ะมันลัดเอาเนาะแบบลัดเอาครึ่งทางเลยหั้นนะเฮายังบ่ได้ฮู้ว่ากกปลายสาเหตุมันมาแบบใดสิเนาะพี่น้องก็มาฟังกันเลยเนาะจักหน่อย ทั้งกินทั้งถามเลยเนาะพี่น้องวันนี้ก็
กิน กินตำป่าพี่น้อง
ก็กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งสองสาวเข่งเนาะ
สวัสดี
สบายดี
กล่องสกายตัวแห้งเลยี
สบายด มื้อนี้มากินข้าวอันกินอาหารเที่ยงคือกินตำเด้อพี่น้อง
ขาวแหงเนาะ
นี่
นาง
มาลงมือกินกันเลยวันนี้กินไปเอาไปเด้อพี่น้อง
ควักมือหน่อยควักมือกินข้าวน้ำหน่อย
ไม่ถูกบ่คบกันได้ดี
ต้องคีบดอก
ได้แต่ผู้ใด
มันชนเขาเข้าแล้วซะก่อน
มาเด้อพี่น้องมากินตำนำกันเนาะ
เอาให้ในหมูกรอบๆนะคะ
ทั้งกินทั้งถามในครูเลยได้มื้อนี้
อือฮึ
ถามมาสิตอบให้
ถามสาวไกล ก็คือตอนที่เป็นกระแสในตอนนี้แหละเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวครูเพิ่นออกหั้นนะเขาก็สิมาถามว่าเป็นหยังคือออก เป็นหยังคือออกจากครู
สาเหตุที่ออกนะหนึ่งมาสอนหลายปีแล้วบ่ได้กินอันเงินเดือนก็มีส่วน
อืม
ก็ซองมาเลยค่ะอันชีวิตการเป็นอยู่ของมื้อนี่คือไผก็รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันสูง
แม่นๆ
เราผัดบ่ได้มีเงินเนาะ
กะนางตะไคร้จ้า นี่มันจะหาย
มา
กินไปเว้าไปเด้อพี่น้องเฮามือใหม่เฮาอาจสิสัมภาษณ์บ่เก่งก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง
มือใหม่เพิ่น
มือใหม่หั้นนะเฮาบ่ฮู้แนวถาม
แม่นๆต้องซ้อม
ถ้าเว้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ
ตอนที่เจ้าเรียนจบม.7เจ้าไปเรียนต่ออยู่ไสซะ
เออ
ข้อยไปเรียนต่ออยู่สวรรค์
เฮ็ดกินข้าวก็เป็นเนาะ
เรียนต่ออยู่สวรรค์ปี2016ข้อยไป
มาเด้อกิน
แบบแล้วการกินอยู่เด้ซะเป็นแนวใด
แม่ใหญ่
การกินอยู่นี่แม่นข้อยบ่ได้ถือข้าวไปนึ่งกินเองข้อยซื้อกิน
เพิ่นบ่ให้นึ่งบ่อยู่บ่อนอยู่
แม่นย้านมันเปื้อน
ห้องนี้บ่ได้เช่าบ่ห้อง
บ่
ดีแล้วพี่น้องบ่ห้องบ่ได้เช่าเนาะแต่ว่า
บ่แต่ว่าซื้อกินเองมื้อละสามคาบ
ซื้อกินเองโอ้
สามคาบก็คือเราไปเฮ็ดงานนี่แหละ
ก็หนักอยู่เด้เนาะ เฮาซื้อแนวกินนะพี่น้องเพราะว่า
ทั้งซื้อข้าวทั้งซื้อแนวกิน
แนวกินทุกมื้อนี่มันก็แพงตอนที่เพิ่นไปเรียนก็เงินขึ้นแล้วบ่เพิ่มแล้วบ่ตอนนั้น
ปี2016หาเงินหั้น230,000
จ้ะ
2017จั่ง
ก็ยังบ่ปานใดเนาะ
แม่น
ไกลเอาให้อะไกล แม่มาเด้อกินตำ
ปลูกแตงก็ปลูกได้ปลูกเลย
ก็เพิ่นนี่เป็นคนบ้านห้วยยางเองเนาะบ้านห้วยยาง
อืม แล้วก็สอนอยู่นี่แหละ
สอนอยู่บ้าน อือฮึ ตำก็แซ่บพี่น้อง
จักปีเจ้าไปเรียน
อยู่สวรรค์นะ
แม่น
4 ปี
4 ปีแล้วจบมาแต่พุ่นแล้วมาสอนอยู่พี่จักปี
3
อืม
ปีที่ 4แล้วค่อยสอนแต่เดือน 9แล้วค่อยหยุดก่อน
บอกอีจ่าอีนะ
หยุดเกี่ยวข้าวแล้วหยุดเลย
ไผสอนซะบัดนี้อยู่ทางบ้านเรา
ยังครูสองคนอยู่นี่
อืม
เขาก็ถามอยู่ใดนักเรียนก็ถามว่า ครูต้าเจ้าไปไสว่าเจ้าคือบ่ลงเรียน <laughs> ลงสอนนะเขาถามพ่อแม่เขาก็ฝากถามอยู่
อืม แล้วพ่อแม่บ่ได้เว้าหยังบ่ที่เจ้าลาออกจากครู
พ่อแม่เขาก็บ่ได้อยากให้ออก แต่ว่ามันขึ้นกับใจเราแน่
อืม
เราตัดสินใจว่าหั้นใดเราสิออกได้ว่ะ เราเมื่อยแล้วเราท้อแล้วว่ะ
อย่างว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ออกแล้วส่งมาเฮาได้ฮอดปานนี้แล้วอยากให้เฮามีชีวิตที่ดีเนาะ
บ่ให้ไปยืนแห้งไป
แม่น
เป็น
แม่น
เนาะ
ครูแบบ มืออาชีพเนาะ
เพื่อสิเรียนจบแม่นง่ายเบิดเงินเท่าใดปีละ20 ล้าน
แม่น
มาแล้วอยู่เรือนเฮ็ดธุรกิจหยังเดี๋ยวนี้
แล้วมัน
แบบเฮ็ดเวียกอิหยังหั้นนะ
บ่ได้เฮ็ดหยังคุมื้อนี้ค่ะ
อืมปลูกมันอยู่บ่
คือข้อยเว้าหั้นแหละ ปลูกมันก็ลุบ
บ่ว่ากันตอนนี้เนาะพี่น้อง
เนาะแต่ว่า มันก็มีบางปีได้บางปีลุบมันแหละคนเราปลูกมันเนาะ
แม่น ปีนี้ฝนมันตกแบบน้ำๆเนี่ยมันบวม
อืม
คือว่ามันเน่า ก็ปลูกมันจากไว้แน่ ลำมันมันตาย
อืม
สองเทื่อไปเอาลำมันค่ะ
ป๊า ด ได้ยินหลายอยู่ผู้ใดก็ว่าลำมันตาย
ลุบอีหลี
ก็นี่แหละเนาะพี่น้องเหตุผลที่ออกจากครูเนาะ
จ้าจ้า มันจะเข้าก็
ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อันนี้ก็
มีทหาร
ความคิดของไผมันเนาะคันสิว่าก็ได้
แม่น
แม่น
อันนี้ก็เพิ่นตัดสินใจเองพี่น้อง
เอาก้อนนะเข้าเลย
บ่แม่นว่าสิติทางนั้นทางนี้ว่า
อืม
อาชีพนั้นอาชีพนี้บ่ดีบ่แม่น มันขึ้นอยู่กับว่าข้อยสิสู้ได้ส่ำใดสิทนได้ส่ำใด อันนี้มันก็แบบเป็นเครื่องพิสูจน์อีกว่าจิตใจเรามันสิมีความอดทนสูงบ่
แม่นๆ
แต่ว่าอันนี้ก็มันเป็นความคิดส่วนบุคคลว่าข้อยหาเลือกตัดสินใจทางนั้นน่ะนะว่าข้อยสิออก
อืม
เพราะว่าแนวทางครอบครัวพ่อแม่เพิ่นก็สนับสนุนอยู่แล้วเนาะในทางนี้นะ
อืม ถามว่าข้อยมีบ่เงินใช้ก็บ่เฮ็ดได้ถ้าขอเงินพ่อเงินแม่มันข้อยบ่ได้ไปไสข้อยบ่ได้หาหยัง
คันสอนอยู่ก็ขอเพิ่นบ่
แม่นแล้วเราสอนอยู่เนาะเราบ่ได้กินเงินเดือนเนาะจักสิเอาเงินมาไสหั้นนะถ้าเปรียบเทียบใส่กินเงินครัวซามันก็บ่ได้เนาะนักเรียนเรามันก็มีน้อยเนาะพี่น้อง
อืม อืม
ก็เลยบ่ได้ สอนมาหลายปียังบ่ได้กินเงินเดือนเนาะขอเงินพ่อแม่กินก็ส่ำนั้นแหละ
แบบเรียนจบมาก็ยังได้ขอเพิ่นคือเก่าเนาะคันสิว่า
แม่นๆ
ก็เลยตัดสินใจแบบไปไทยหาเงินพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถามว่าอนาคตข้างหน้าข้อยไปข้อยสิได้ดีกว่านี้บ่ข้อยก็ยังบ่รู้
เพราะว่าเราคาดเดาบ่ได้เนาะ
แม่นๆ
อืม
อนาคตข้างหน้าไผคาดเดาบ่ได้
แต่ก็ว่าก็ลองเสี่ยงไปโชคชะตาว่ามันสิเป็นแนวใด คันเราสู้บ่ไหวก็เฮ็ดได้ซะกลับมาบ้านนี่แหละ
แม่นบ่ลองก็บ่รู้
อืม
อืมบ้านเราก็เฮ็ดนากินข้าวยามนี้บ่เฮ็ดหยัง
แม่น หมายถึงแบบคันเฮ็ดมันเฮ็ดหยังก็คือว่าแหละเนาะต้องใช้ทุนหั้นนะ
อืม
ก็ยากอีกพี่น้องบางคนก็สิว่าเอออยู่บ้านคือบ่เฮ็ดมันเฮ็ดหยังอยากเฮ็ดอยู่แต่ว่า ทุนพี่น้องทุกอย่างต้องใช้เงินหั้นนะเว้าจั่งซี้ซะ มากินตำบ่แล้วก็ไป
<chuckles>
<laughs> กินตำ
ใช้เงินเป็นหลักเลยเนาะ
อืม คิดเบิ่งแหล้วเงินแสนกีบหั้น สมมุติเราสมัครเน็ตรายเดือนก็ได้
เบิดแล้วเด้อ
คิดเบิ่ง
เหลือฮอดบ่ 20,000เนาะเพราะว่า
ไล่ไป บ่ฮอด
สมัครเน็ตรายเดือนก็แม่นอยู่มันมีให้เลือกหลาย ประมาณ สูงสุดเท่าใดก็
99
อืมอะก็สิฮอดแสนแล้วยัง
แม่นซะ
<chuckles> ยังพันกีบหนึ่ง <chuckles>
อืม
อืมพันกีบซื้อขนมอมยังสิบ่ได้แล้วทุกมื้อนี้
แม่น เราต้องอยู่กับความเป็นจริงพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่น
บ่ว่ากันเนาะแล้วแต่ไผสิตัดสินใจแบบใดคนที่สอนอยู่ก็ เข้าใจเนาะสู้ๆไปหั้นแหละพี่น้อง
อืม
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับใจคนว่าอดทนหรือบ่อดทนหั้นนะพี่น้องมันก็สิมีมื้อใดมื้อหนึ่งได้อยู่ดอกแต่ว่าเราบ่รู้ว่ามื้อใดหั้นนะ
แม่น ก็ยังบ่ได้มีว่ากำหนดว่าเออสอนปีใดจั่งได้หั้นนะ
แม่น
แม่น
เราก็เลยอันนี้นี่เป็นอันการตัดสินใจของเราเอง
อืมแม่น
บ่แม่นว่าสิไปติทางนั้นนี้บ่ เราเองตัดสินใจเอง
แบบ จักสิว่าจั่งใดเนาะเพื่อปากท้องอะนะว่าง่ายๆ เว้าแล้วก็กินตำต่อพี่น้อง
แฮ่งอยู่แบบนี้เราก็แฮ่งเสียเวลาเนาะเพราะว่าเราอยู่ไปเราก็ต้องคิดแหล้วเนาะพี่น้องค่ะว่าอยากมีครอบครัวขึ้นมาหาหน้ามื้อหน้ามื้อในเนาะ
แม่น
เราก็อยากมีทุกอย่างเป็นของตัวเองแหน่หั้นแหละก็ไปหาเงินหาหยังหั้นแหละถ้าว่าเราสอนอยู่แบบนี้เราบ่มีหยังเลยเดะแม้แต่เงินกินเราก็ยังเอานำพ่อนำแม่เนาะ
อืม ดีอยู่อย่างหนึ่งเนาะในครูได้สอนบ้านตัวเองบ่ได้เสียแบบค่าน้ำมันแบบหลายมีคนบ้านเราไปสอนบ้านอื่นก็มีพี่น้อง
แม่น ถ้าคิดเทียบคนอื่นหาหนึ่งมาพี่จ้างสอนเขาก็หลายกว่าข้อย
แม่น
ผู้8-9 ปีก็มี
แม่นก็เห็นอันอาจารย์อยู่หลัก 35อาจารย์แหล่
อืม
เอาบ่เข้า
เอ้าเขาซื้อข้าวมาเขาคือบ่เอาข้าวมากินแล้วบัดนี้
จะลืม
เด้บ้านเราผู้หนึ่งเป็นเคยเด้
อือเกือบข้อยอิ่ม
ผัวเสาหัดอันนี้ก็
สิถามไปได้ก่อ
อืมลืมข้าวพี่น้องเอ้ย
เออเลยมา
กินจังได๋ก็ <laughs> กินเกือบอิ่ม
คันมีโอกาสก็จะกลับมาสอนอยู่บ่ แบบเดี๋ยวนี้แบบยังบ่สายอะนะคันยังบ่ได้ไปไทยอะนะ
ถ้าว่า เราบ่ได้ออกอะไรมันก็เข้าบ่ได้เดะ
อืม
ถ้าว่ามื้อหนึ่ง เขามีโรงเรียนเอกชนเขาตั้งอยู่หลัก35สมมุติว่าซี้หั้นนะถ้าว่าข้อยมีโอกาสข้อยมาอยู่บ้าน
อืม
ถ้าว่าเขาเปิดโอกาสว่าเออ ไผอันที่เรียนจบสายประถมแล้วให้สอนเด็กน้อยอาจจะ
กินข้าวนำกันพี่น้อง เดี๋ยวถามเดี๋ยวเว้าแหละเนาะเพราะว่าเราก็มือใหม่เราอาจสิสัมภาษณ์แบบ บ่ลื่นไหลปานใดดอกพี่น้อง
แม่น
บ่เคยเนาะ
เพราะว่า ก็พ่อแม่พี่น้องน่าสิเห็นในหลายๆคลิปเนาะของอัน บ่าวลาวบ่าวพรบ่าวแอนมาถ่ายเพิ่นก็ น่าสิเห็นหลายแล้วหั้นนะ เพราะว่ามาถ่ายหยังก็ประเด็นเดียวกันเนาะ <chuckles>
แม่น
เด็กน้อยกำลังหลัง อือฮึมันแข็ง
ซื้อร้านใดนะ
หันเอื้อยยังเอื้อยน้อยบ่หันเอื้อยเฮ้ยเอื้อยหยังวะ
แซ่บอยู่เนาะ
ตำนะตำนะฮ้านนั่นแหละฮ้านดังๆอะไรรัก35นะ
ห่านแต่ดึกดำบรรพ์บ่
แม่นๆแต่โดนๆแล้ว
อืม
ให้ในมือนี่
ก็แซ่บอยู่แล้วพี่น้องคันมีไม้นี่ก็สิคักเนาะยำอันแคบหมู
อืม โลภก็โลภเลย
แม่น
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ช่วงอยากเข้าแน่
ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง
แต่ละเทื่อมีตำเอง ตำเองก็บ่แซ่บคือซื้อแหล้วเนาะปลาแดกเขามันคัก
แซ่บในแบบของเราตำเอง
แม่น
มาแล้วเขาก็
แต่คันเจ้ามีเงินก้อนหยังเจ้าสิเฮ็ดหยัง สมมุติไปหาเงินหาประสบผลสำเร็จเอาว่าง่ายๆมีเงินเก็บหั้นนะหลักๆที่เอาคืออิหยัง
หนึ่งมาข้อยคิดอยากค้าอยากขายอยู่เดะคันมีทุนก้อนหนึ่งค่ะ
อืม ก็คักอยู่พี่น้องเป็นแม่ค้า
อืม ขายเครื่องแล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งสมมุติว่ามีก็ซื้อสัตว์เลี้ยง
อืม
ซื้อเลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้มันจั่งบ่ลงทุนหลาย
แม่นแล้ว
แต่ว่าอยู่นาก็มีสวน
อืม
เฮ็ดสวนไว้เลี้ยงงัว
เออ ดินลายอยู่เด้ออยู่หน้าเพิ่นน่ะ
อืม
คักอยู่เลี้ยงงัวแบบเราบ่ได้ลงทุนเนาะคันสิว่าก็ลงแต่
แม่น
แม่น
ยามแบบยามเลี้ยงน่ะก็เมื่อยแหน่หั้นนะ
งัวมีจักแม่เนาะปีหนึ่งก็ได้เนาะ
อืม
โอ้เท่าใดโตพุ่นลูกมันออกมา
มันกินระยะยาวว่าซิซะ
อืม
ตอนนี้มีแต่ว่าจะไปตั้งหลักใหม่เนาะเริ่มต้นใหม่
ขายอิหยัง อืม
<laughs> เริ่มต้น
นับหนึ่งใหม่
แม่นนับหนึ่งใหม่ สิเป็นจั่งใดก็เราก็ต้องสู้ไปก่อนนะเว้าบ่ได้
เรายัง ส่ำนี้น่ะพออันนั้นอยู่เราบ่ได้เฒ่าเดี๋ยวเฒ่ามาสิเสียดาย <chuckles> หาเงินก็บ่ได้เด้
แม่น
ฮอดเลข3ไปแล้วก็หยุดเลย
อืม
อันนี้ก็ถือว่าอายุหลายแล้วเนาะจน26ปีแล้วเนาะพี่น้อง
อืม 2024หรือ27
โอ้สิฮอด 27 ปีแล้ว
สิ 27แหละ สู้ไป
อืม
เรื่องทางใดก็
เพิ่นก็หาก็สิมานับหนึ่งใหม่เนาะพี่น้องก็สิอยากช้าแหน่เนาะเพราะว่าอายุเรามันหลายแล้วหั้นนะ
เลือกทางใดก็ยินดีนำ
แม่น
ทางใดก็ดีเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากัน เราก็ต่อไปก็คือสิพู้นแหละ <chuckles>
เรื่อง มีอาชีพเป็นนายครูนี่ก็ดีดีสุดๆเลยแหละเนาะ
แม่น ทุกคนอ่านได้เขียนเป็นก็ญ้อนว่า ครู
อืม
แม่นแหละ ความอดทนสูงใดพี่น้องเอ้ยเป็นนายครูนะเป็นอาจารย์นะ
แล้วก็มีความรักมักในอาชีพ
แม่น
มักเด็กน้อยแพงเด็กน้อย
อืม
มันอยากนอน
ถามว่าสอนมีความสุขบ่ตอนช่วงสอนก็มีความสุขเดะแหละ
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นความฝันความคิดเราแต่ยังน้อยเออ
แม่นสิ่งที่เรามักเนาะ
พ่อแม่ก็ผูกจิตสำนึกไว้แบบนั้นว่าเออใหญ่มาเจ้าต้องไปเรียนครูหั้นเดะ
อืม
แม่น
แบบเรียนนำพ่อบ่นี่พ่อก็เป็นครูเหรอ
แม่น
พ่อเพิ่นก็เป็นครูเด้อพี่น้องสอนห้องใดพ่อ
ป.1ฮอดป.3
อืม ลูกก็เป็นครูแต่ออกพี่น้อง <chuckles> แบบความอดทนเนาะ
อืม
จั่งซี้แหละพี่น้องบ่ว่ากัน อืม
สำหรับผู้ที่ยังสอนก็ ให้สู้ต่อไปหั้นแหล้ว
อืม
มันก็ต้องมีมื้อใดมื้อหนึ่งที่เราได้ แต่มันก็ต้องใช้ความอดทน
แม่น
ใช้เวลาเนาะ
อืม
ถ้าใจเรามักอีหลีเราก็อยู่ไปอดทนเอา แล้วมื้อหนึ่งมันอาจสิเป็นของเราเนาะ
แม่น
ใส่เห็ดหูหนูนำเลยนี่ มีโอกาสอะชวนเพิ่นมากินตำนำพี่น้อง
<chuckles>
ก็เลยแบบถามเลยหั้นนะก่อนเพิ่นสิไปไทยปะ
บัดเพิ่นมาเพิ่นไปเลยนะนี่
อืม มื้อไปบอกให้เด้อสิไปส่ง <laughs> เออ ต้องกินแบบนี้
แล้วข้อยมือไม้ค่ะ โคตรกรอบคัก
ยำเนาะคัก
เสียงโคโลบโคโลบเลย
ๆน้ำตำแบบนัวแฮงเลยพี่น้องเอ้ย
ผักอันนี้เนาะ
สดน้ำ <chuckles> สดน้ำ
กรอบค่ะ แคบหมู
ซุ่มนุมกันกินไว้สิแซ่บ
อ๋อ
กินหยังก็แซ่บหลายคน
อยากแกงหน่อไม้เนาะ
ไม่กินหลายมื้อแล้ว
ถ้ากินแกงหน่อไม้ก็จะแซ่บกว่านี้
ไม่ได้กินแต่โดนแต่ไปแล้ว มื้อนั้นก็ตะแกงก็บ่ได้กินน้ำอิ่ม
อาหารหลักแกงหน่อไม้
จักมื้ออยากเฮ็ดคลิปแกงหน่อไม้นี่เนาะกินซุมนุมกันหลายๆคน บ่ได้ไปหาฮอดหน่อไม้นะหน่อไม้ก็อืดอืดปีนี้นะ
แซ่บ ทุกอย่าง ก็บางคนก็เนาะแบบว่าเอออยู่บ้านนอกดีแล้วบ่ต้องซื้อซื้อคือกันเด้อพี่น้องบ่แม่นบ่ซื้อได้ของกินจ้ะ
ซื้อ
เราไปหาก็บ่ได้100%ว่าเราสิได้
ถ้าสมมุติไปหา
บางทีเราบ่พอกิน
อืมถ้าไปหาแบบได้แล้วกินคาบนี้ก็เบิดแล้วหั้นนะ
อืม
มันบ่มีอันแบบเครื่องของป่าหลายบ้านเรา
แม่น
ว่าง่ายๆก็บ่คือแต่ก่อนเนาะ
แม่น
อีกอย่างเราบ่ได้อยู่
อยู่แถวเขตแบบว่าแถวภูสะพานยังหลายอยู่
แถวภูสะพานเนาะ
อืม
ถ้าอยู่แถวภูสะพาโอ๊ยอาหารการกินนี่ก็บ่อึดเลยพี่น้องหลาย สัตว์สาวาสิ่งหลายทางนั้นนะเป็นแบบพวกหวายก็หลายคือกัน
เราน่ะมันซอกหลีกหน่อยเดียวหนึ่ง
แม่น
เป็นดงแล้วก็อุดมสมบูรณ์กว่านี้เนาะ
ถึงเรามาอยู่ในโคกว่าซี้จ้ะ <chuckles> เขตทุ่งเพียงเนาะแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยบ่มีภูมีผาหากินก็อยู่ก็ยาก
แล้ง ยามนี้แห้งแล้ว แม่นบ่
ต้องเงินเข้าตลาด
แม่น
หลัก 35อือ
ขุดจิหล่อขาย ยามนี้ปลูกผักปลูกหมี่ขายได้อยู่เนาะ
อืม
ผักเป็นราคาเท่าใดทุกมื้อนี้ เรากำลังปลูกผักขาย
ผักหมักแตง
หมักพริกเนาะเป็นราคาอีหลี
อืม
โอ้หมากพริกโคตรแพงเลย
แพงหมักพริกไปรับ35นะ
คือถ่านหั้นแหละ แต่เก่าสอบเท่าได้ถ่าน15ว่าชุบแพงเลยคุมื้อนี้35
35ตะกี้โอ้ยซื้อถ่าน พริกง้อ
มีแต่บ่มีเงินซื้อพู้นแหละเข้าป่าหาพื้นพู้นแหละ หาไม้ตายมาดัง
พื้นสุดังยังบ่มีทุกมื้ออยู่นะพี่น้องก็จะทำได้แหละ ไหลอ้อยไหลมิกไหลมันเพิ่นเฮ็ดหลาย แทบจะมีป่ามีโคกเอาพื้นมาดังแล้ว
สู้ไปเฮาก็ได้ จักมื้อเฮาก็สิไปไทยคือกันแหละเฮาก็ได้นางไก่
แม่น
ให้สาวต้าไปก่อนให้เพิ่นหางานให้
ให้เพิ่นหางานให้เนาะเพราะว่า
ใครมีงานดีๆก็แนะนำได้เด้อพี่น้อง
เอาง่ายๆพี่น้องสาวไก่เฮ็ดบัตรพร้อมกันกับสาวต้าเด้
แม่น
บัตรก็สิมาพร้อมกันอีกเนาะพี่น้อง แต่ว่า
เฮ็ดมื้อเดียวกัน
แม่นแหละ
บ่ได้ไปปะข่อย
<laughs> น่าสิไปปาสาวเข่งได้บัตรนี่ไปพร้อมกันเลยเด้
ไปแล้วข่อย
มันบ่แน่นอนเด้เนาะ
ดำนาผู้เดียว
ไปก็คันมีงานดีสิหาเผื่อดอก ต้องไปอยู่นำกันคนบ้านเดียวกัน
แม่น
แซ่บเนาะเบิดข้าว
อืม นัว
อยากขายตำด้วยเนาะปรุงปลาแดกบ่เป็น เอ้ย บ่ได้ไหลพุ่นนัก
บ่ เอ้าจนดมจนในเด้
ไปมัน
บ่ได้เสียดายของ
ไป
พี่ยอมกินกับหมาซะเถอะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันหอม
โหดเกิน
อ๋อหมาก็ยาว
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องสอบถามเอื้อกู้เล็กๆน้อยๆเนาะเฮาก็บ่กล้าว่าแบบลึกขนาดนั้นดอกเนาะ สำฮู้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้เว้าไปซั่นนี่แหละ ฮู้แบบคร่าวๆนี่เนาะ เหตุผลที่ออกแล้วก็เพิ่นสิไปไสไปไสคือสิฮู้นั่นแหละตอนคลิปก่อนเนาะ อันนี้เฮาก็มาถามกกปลายสาเหตุเพิ่นเนาะว่าเป็นหยังคือออกหั้นนะ จุดประสงค์ก็คือ
บ่มีเงิน
เว้าหั้นแหละ อยากไปหาเงินหลายกว่าคิดว่าเนาะ
อืม
ไปหาเงินมาตั้งหลักอยู่บ้านเฮามีเงินเก็บแต่ก่อนอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดตามความฝันของเฮาเองเนาะ
แม่น บ้านเฮาก็ทำบ้านเฮานะ
อืม
มีเงินก็ลงทุน ซื้อสัตว์มาเลี้ยงก่อน ถ้ามีครอบมีครัวก็ซื้อรถจักรรถไถ
แม่น
มีเรือนทำนั้นก็
เฮ็ดเรือนแล้วเนาะคักแล้ว
อืม
เออหัวคักอะไร
<laughs> หัวนัวอีหลี อ้าแต่ดัวคักอีหลีได้น้ำนี่ สดคักๆ
ไปซื้อจามพี่น้องเอ้ย ซื้อตำก่อนจะไปเข้าตลาดมันหลดจะเป็นนั่นสินี่
อืม
<laughs> เพื่อออกแต่ตลาดอีกพี่น้องแล้วก็มาแล้วมันซื้อน้ำอีก
มันก็เลยคลายเครื่องเนาะแต่ก็แซ่บ <laughs> มันก็เลยคลายเครื่องว่ะ
หึ แล้วก็
ป้าคันว่าเฮาซื้อปรับแล้วกินปรับเลยนี่แฮ่งสิแซ่บกว่านี้เนาะ
อืม
อันนี้ป้าตัวบักดุนๆอยู่
น้ำก็บ่ค่อยมีเส้นกระปุ่นดูด
ไปหลักสามนะ เป็นจะเขาเป็นสโมพู
เผื่อไปเผื่อมาเด้ ข่อยครับพี่น้อง <laughs> ย่านอีก
เพราะว่าแหกทางอะเด้วานนี่บ่
วันนี้พากันย่างไผคืนนี่นะ เกิดลม
เปิดลมพี่น้องเอ้ยความ
ว่าบ่เจ็บก็เจ็บเติบเนาะ
ช่วยวานนี่เจ็บเติบนั่นแหละ จนซ้ำเลยนี่นะ
แล้วกลับไว้
ใส่เบรกหน้าบ่
เบรกหน้าติดตีนบ่ปิ่นล่มตั้มหมด
เบรกหลังมีปัญหาหน่อยหนึ่งบ่
แม่นเบรกหลังมันอันนั้นเข้ามันเหยียบยากบัดนี้
ก็สิเจ็บคือว่าแหละ
แม่นค่ะสิเจ็บนี้จังได๋ก็หนีบ่วิดเนาะ
คันเฮาฮู้ว่ามันสิล้มนะหั่นเฮาก็ลงรถจูงเอาแหล้วบ่นะ
<laughs> บางคนเขาก็ว่าเออขึ้นเลยรถไว้แต่เอาขาดทำสิเจ็บเนาะพี่น้องสิหนีเพิ่นได้ก็ต้องเจ็บอยู่หั่นคือเก่า
อุบัติเหตุ เขาเอิ้นว่าอุบัติเหตุ
แม่น
มื้อแต่เก่าข้ามหันก็หันเพิ่นที่เป็นหยังซะ
แม่นละ
ใช่เออ
เออ
<laughs>
ไปก็คือกันนั่นแหล้ว
คันอยู่แถวนอกมันเซ็ตเลยตายเลย
ไปที่หูหลวงหน้าเนาะ
แม่น
ขาดที่เจ็บพี่น้องเมื่อคืนพากันย่างนี่ในเตียงข้างหลังนี่แหละ ประมาณ 9 โมงเขาก็เมื่อ
<laughs>
แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปหยังหรอกพี่น้องอายเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะถามว่า ลมอยู่ไสลมอยู่บ้านอ้าไปฮอบทีมันลมอยู่บ้าน
ไปบ่
แม่นคนหลายหลายเนาะตอนเริ่มกะ
ความจริงอารมณ์อยู่บ้านหันดีแล้วมันเป็นแฮงก็มีคนเบิ่งบ้านตัวเองไปล่มบนอื่นอันตราย
เขาก็ถามแล้วเขาก็แล่นออกมาถามว่าเป็นยังบ่เจ็บบ่อิหยังหั้นนะ ก็พากันลุกปุ๊บปั๊บแล้วก็ย่อรถเองเลยได้พี่น้องเอ้ย
ไอ้นี่ได้ลูกก็ไว้แต่ได้ลมปุ๊บแล้วก็
เจ็บหาบ่ปานใดย่านเสียหน้าสองคน
แม่น เอาง่ายๆเลยยันเสียหน้ากับแม่นเพราะว่าอายแฮงอีหลีคนหลายพี่น้องเอ้ย
ลมปุ๊บแล้วก็ ลุก โทรศัพท์เขายังอยู่ในมือมันปะ
สกายลุกปุ๊บปั๊บแล้วก็โจมรถเลยทางนี้นะ
บอกตาเป็นฟอออกมาเป็นน้องเป็นน้องหมอ
แม่น
ไม่เจ็บบ่ มาเฮือนก็ย่าน
ตื่นรถมาแม่ ทั้งตื่นรถทั้งตื่นตัวเอง
ข่อยแองบ่ได้ตั้งโตลิ้นโทรศัพท์ที่เปิดเหรียญนั่นเด้พี่น้องโพสต์คลิปเนาะแล้วก็พอไปโพสต์คลิปหน้าสกายแล้วมันขำก็เลยเข้ามาคลิปแล้วพอดีหั้นนะ มาเปิดเหรียญนะฮะแล้วโง่ขึ้นอันเห็นสกายเบรกแล้วโง่หน้าคือว่าพาลงแล้วทั้งนี้ <laughs> ตำอันทับเพิ่นได้แต่ก็บ่ได้แห้งเนาะพี่น้องเฮาก็นะ
บ้านเฮามาที่แหละเฮ็ดหยังก็ยากบ่มีสัญญาณ อึดลำบากตรงนี้แหละ
ไปโพสต์คลิปกะได้ไปโพสต์อยู่หลัก35พู้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหม้องมันสัญญาณดีเลยหั้นนะ
ทุกมื้อเห็นสเต็กได้ทุกมื้อ มันอึดแฮง
โทรก็ยากแชตก็ยาก
เอาตัวหน้าสกายก็ลงได้อยู่แต่ว่าใช้เวลาดน
เน็ตบ่ค่อยดีเนาะ
แต่ว่าคลิปเราประมาณ18-19นาทีนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ยังบ่แล้วนอนถ่าอยู่หั่นแหละ
รับสาม กรอบแห้งตัว
ศูนย์ยูนิเทลก็ใจบ่ดีเนาะมาตั้งให้เฮาน่ะ
แม่น <laughs> บ่ได้โทรไปถามเนาะโทรไปหาหลายๆสายหั้นนะ
โทรไปขอเบิดทุกคนในบ้านมาตั้งให้หน่อยกว่าบ้านหันยางทางแดง
แม่น สิเลิกใช้แล้วหั้นนะสิไปใช้หลัก5หลัก7แล้วสิเนาะเราก็เว้าไปหั้นนะ <laughs> เห็นว่าเขาใจดีมาตั้งให้
อิ่มแล้วบ่
คันเขาว่าว่าโอ๊ยอยากใช้ก็ใช้โลดนั่นแล้วเอม
<laughs>
<laughs>
บ่จักติเนาะ ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อก็สอบถามเอื้อยครูเล็กๆน้อยๆเพิ่นเนาะเผื่อบางคนยังบ่ทันรู้นะหรือว่าบางคนเพิ่นก็สิรู้แล้วจากช่องบ่าวลาวบ่าวพรเนาะเพิ่นเคยมาถ่ายนะ เราก็เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังส่ำนี้แหละพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวจบส่ำนี้เด้อ สบายด
สบายดี
สบายดี
ี